ขออนุญาต
ครับ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา เอวัง เหตุ เวลา ยาจิตัง กาละ วันนี้ยังมีสุขเป็นวันดี ดีที่สุดในวันนี้ มีศรัทธา เฉลิม
เฉลิมพล ดอนดี เจ้า
เฉลิมพล ดอนดี และคณะญาติธรรม อ.ไพศาล แสงชัย ร่วมทำบุญหลวงปู่ ครูบาดวงจันทร์ เขมรโส และวัดพระกระทงก็มีว่างไว้อยู่ในเชียงใหม่ ตนถวายทานมีส่วนถวายแห่งอาตมา บัณฑิต อาตมา ธรรมะ เมตตา มานะ สติ และรับเพื่อจะอุทิศกุศลไปถึงยัง ส่วนหนึ่งนั้นจะอุทิศกุศลไปข้างหน้า ยังส่วนหนึ่งนั้นจะอุทิศกุศลไปถึงยัง พระปัจเจกเจ้าและเทพเทวบุตรเทวดาอันปกปักรักษาต้านทั้งหลายทุกคน และเทวบุตรเทวดารักษาบ้านเมืองเมืองฝาง กับประเทศประเทศกับพระอินทร์ พญาพรหมพญายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นางนาคาและแม่พระธรณี สลีกุตามา สัตว์เดินบนดินทุกผู้ทุกนาม สัตว์บินบนหนอากาศทุกผู้ทุกนาม ผู้รักน้ำธรรมาจุกุมพันธปัญญาชีวิตตกจากผู้เกิดเท่ากับในเรื่องสุดท้ายในสังคมเดินมาปัตตานุโมทนาสิ่งสดานั้นจงจะมีด้วยพลานิสงส์ บุญกุศลทั้งหลายมวลบุญนี้จงเป็นปรโมปกตุอุปนิสัย จงเป็นปัจจัยค้ำจูยังตนตัวมุลศรัทธาทายกะทั้งหลาย และท่านได้กระทำด้วยใจและออกปากหาไม่ได้ประการสันดานอันปุริสะที่จะทั่วถึงปานิโรธผลที่จริงทุกอย่างทุกประการนั้นจงจะมีอำนาจผลบุญกุศลตัวนี้ก็ขออัญเชิญ แม่พระธรณีมเหสีขาและเทพตนมีอิทธิฤทธีเทวบุตรเทวดาพญายมพรหมยมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพ ขออัญเชิญมาแผ่ผายยายบุญเกื้อกูลอุดหนุนดลบันดาลให้ศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาที่ตังหลายที่ได้กล่าวนามไปแล้วก็มี และที่บ่ได้กล่าวนามมาก็มี ขอหื้อต้านตังหลายปราศจากเสียยัง ดลบันดาลหื้อเขาเจ้าปราศจากเสียยัง เคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่น เคราะห์เมื่อเย็นเจริญ เคราะห์ตามหน้าและตามหลัง เคราะห์เมื่อคืนบ่หัน เคราะห์เมื่อวันบ่ฮู้ เคราะห์